วัดกำพร้านะครับ จังหวัดสมุทรสาคร สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเอสคนใหม่กับช่องคนส่องเลข และมาดูออง มาอยู่กันที่วัดกำพร้านะครับ วันนี้เราจะไปขอโชคจาก เรือนพี่วัลลียากุและลูก ซึ่งงวดที่แล้ว เลขเข้าตรงพญาคางคกสีทองเนาะ ซึ่งไม่รู้วันนี้จะเจอหรือเปล่า เราก็มาลุ้น กันว่าวันนี้เราจะเจอพี่คางคกไหมเราก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรนะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เรือนพี่วัลลียากุ เราจะได้เลขอะไรไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดนี้นะครับ ไปกันเลยครับ พวกเราคนส่องเลขนะครับ ทีมงานคนส่องเลขประกอบไปด้วย พี่มงคนส่องเลข น้องอองมาดูอองและบ่าวเอสคนใหม่ กำลังจะเดินทางเข้าไปยังเรือนพี่วัลลียากุหลังเมนวัดกำพร้านะครับ ซึ่ง เงียบสงัดมาก น้องอองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มงคลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หลายคนบอกว่า อยาก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาขอโชคกันที่
เรือนพี่วัลลียากุ
เรือนพิวรียากุ
วัดกำพร้านะครับ หลายคนต้องการเสื้อเรา เดี๋ยวค่อยพิจารณานะว่าจะสามารถ
ใช่ใช่ว่าจะทำได้ไหม
จะทำได้ไหมในราคาที่ พอที่จะใช้ได้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาตามเลขท่านผู้ชมทุกท่านเนาะอยู่ที่ศาลที่วลีด้านในผู้ชมรอบที่ผ่านมาเลขมันเข้า
คางคกทอง
ครับเป็นเลขที่ชัดเจนครับเดี๋ยวเราไปดูรอบนี้ที่เป็นพญาคางคกพญาคางคกเราตามเลขที่ผ่านมา มาดูไหม ไป แล้วไปตามกัน แต่ตอนนี้มันไม่เป็นนะดูดิมันไม่หมุนนะเมื่อที่ผ่านมา เดี๋ยว เจออยู่แต่ว่าเมื่อกี้ยังเป็นนะ
เราเดินทาง มายังหลังเมนวัดกำพร้านะครับ เพื่อที่จะไปสู่เรือนพี่วัลลียากุและลูก
จะดูด้านนี้ก็เป็นเรื่องมงคล ตามที่เราได้มาสร้าง เราจะมาด้านนี้แหละทุกคน ก็จะ ตัวอยู่แล้วชมดูด้านนี้
เอาแล้ว ถึงแล้วนะครับ เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ยอมปิดประตูให้พี่เขาอีกแล้ว
ไม่หรอกอาจจะมีลมตีออกมาก็ได้
ถ้าล็อกมันก็ตีไม่ได้หรอกนี่ไง เดี๋ยวขอเวลา
เคลียร์ทางก่อน
ขออนุญาต
เคลียร์ก่อนอ่ะเคลียร์ดูก่อน
ฝาดเนาะ ฝาดเรือนพี่แล้วก็จัดข้าวจัดของ จัดข้าวจัดของให้พี่เขาสัก
เฮ้ยแต่ว่าจะมีคนเรากำลังจะไหว้พี่ วันลีกันครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเนาะ วันนี้มาขอโชคขอลาภกับพี่วันลีอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจุดธูปแล้วเนาะ
วันนี้ก็มีของเป็นบะหมี่ใช่ไหมพี่
มีข้าวโพดขนมน้ำมะพร้าว
บะหมี่ น้ำมะพร้าวเนาะเป็นข้าวเหนียวปิ้งเนาะ สาธุสาธุเนาะวันนี้นะครับคนสองเลขบ่าวเอคนใหม่แล้วปันดูอองท่านผู้ชมอุ้ยชุดนี้ชุดใหม่ปะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น
เออใช่
เนาะไม่เคยเห็นเลยเนาะ มาใหม่นะครับวันนี้เนี่ยพาทุกคนมาขอโชคขอลาภที่นี่ท่านผู้ชมแล้วก็หวังว่า พี่สาว พี่วันลีจะมอบโชคให้กับ FC ทางบ้านแล้วก็เราที่มาในวันนี้ด้วยรอบที่ผ่านมาเลขเข้าเลขอะไรพี่เอ
เข้าคางคก
พญาคางคก
พญาคางคกทองสีทองด้วย
เนาะพญาคางคกสีทอง
ก็อธิษฐานกับพี่วลีว่าขอให้พอไหว้ปุ๊บขอให้เจอเลย เมื่อกี้คือก่อนเปิดเราก็บอกว่าเรามาไหว้แต่เราก็ไม่รู้วันนี้จะเจอพี่คางคกหรือเปล่าใช่
ใช่ใช่
แต่9767มันก็เข้า
เราก็
ใช่รอบที่แล้วไงอองมันเจอบนนั้นไงตรงรูปพี่เขานะเป็น 67
ใช่ใช่ใช่ เป็น 67ใช่
9767ก็เข้า2ตัวเหมือนกันตั้งแต่วันนี้เนาะวันนี้เราเอาของมาไหว้พี่เนาะก็ ไม่อยากให้แบบมีการ มีคนเขาเหมือนมาลื้อเอาของไปจะหมดแล้วเนี่ย นะคิดว่านะ
ก็ขอให้วันนี้พี่ให้โชคให้ลาภเราอีกสักหนึ่งครั้ง
ขอปังๆเลยโอ้โหขนหัวลุกเลยเสียขนหัวลุกขึ้นเลย ขอปังๆนะพี่นะรอบนี้เนาะ
วันนี้เราทำอะไรจุดธูปไหมหรือยังไง
ใช่เดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลด้วยเนาะ
จุดมงคลเนาะ
ยังไงก็ขอ3ตัว หรือไม่ก็รางวัลใหญ่ให้พวกเราตัวใหญ่เราจะไปซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ นะครับเดี๋ยวก็จะขอโชคขอลาภพี่วันนี้ก็ขอให้ได้รับโชคเด้อพี่นะสาธุสาธุ
ไม่ต้องจับกระดาษเนาะขอ
เดี๋ยวจุดธูปเลย
เอาธูปมงคลมา
จุดธูปใช่จุดธูปเลขมงคล
คือเราอยากจะเอาธูปดีๆไว้เนาะแต่ว่าคือพอเอาดีไว้ก็มี
เดี๋ยวก็มีคนเอามาเอาไปอีก
คนมาเอาไปอีกเนาะเพราะตอนนั้นมีคนเอามาถวาย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจุดธูปตรงนี้นะครับ
เอาของไว้ข้างบนเลยลูก
เดี๋ยวให้เอาของ
ขอบคุณนะครับน้ำมะพร้าว
สาธุสาธุ สามตัวตรงเลย
ยกเลยยก
จริงๆปกติแล้วอะท่านผู้ชมเราก็จะไม่ค่อยได้จุดจากที่นี่เนาะเราไม่ค่อยได้จุดธูปเลขมงคลเนาะ
เราไม่เคยจุดธูปพี่วลีเลย
เพราะว่าจุดธูปแล้วอะเลขไม่ค่อยเข้าไง
เข้า
เออมีรอบนั้นเข้าเออใช่ใช่
กิฟ ถูกอยู่คนเดียวเลย
มีรอบกิฟเข้า
เมื่อกี้585แต่กิฟไปตัด55แล้วออก55จำได้อยู่ กิฟถูกอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวให้พี่มงจุดธูปเนาะ หรือว่า45จะมาพี่ผมเห็น45นะพี่
ที่ไหน
นั่น
เอาในกล่องเหรอ
เออว่ะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู
เออดูดีตา
ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูดิ
ดูดีตาก็ไปเห็น
เมื่อกี้นี่ผมก็มองแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นเลขไงเห็นดำๆอยู่
เดี๋ยวดูเลขเดี๋ยวเราดูเลขมงคลด้วยแต่ว่านี่ครับนี่ ที่ตาเหลือบไปเห็น
ส่องให้ดู ก่อน
ใช่ส่องให้ดูก่อน ชัดเจนเลย นี่ เป็นเลข4กับหัวนะครับเป็นเลข4กับ5เนาะ นี่ อันนี้ส่องให้ดูก่อน
คือธูปมงคลอันเนี้ย หนามากท่านผู้ชมเนาะก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จุดยากนิดนึงนะ
จุดเยอะๆเลยพี่จุดให้มันไหม้เยอะๆ
ดูให้มันได้เยอะ
เดี๋ยวตอนนี้พี่จุดเดี๋ยวผมจะพยายามสอดส่องหาพญาคางคกนะ
เผื่อจะมา
เพื่อจะมาเนาะ
ตอนที่เหลือก็เข้าใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเขาให้โชคจะโดดมาเลยอ่ะ
อ่ะอธิษฐานกับพี่แล้วว่ายังไงก็ขอให้มาขอให้มา ขอให้เจอ
ก็คือเราเข้าไปยังคกนี่สองรอบนะ
สองรอบแล้วใช่
ที่เราได้ที่มาถึงที่นี่แล้ว
ใช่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 
เขามาหา
ติดยังครับติดแล้วไป
สาธุสาธุสามตัวตรงเออสาธุ
มึงตั้งมันนั่นแหละ
เดี๋ยวไปเดินดูเผื่อมี
ไปเดินไปดู
คางคกมาไป
เฮ้ยพี่มองนู่นนู่นนู่น
ดูตรงไหนตรงไหน
พี่นู่นนู่นนู่นเจอแล้วคางคกนู่นนู่นนู่น
มองก่อน ไหนไหน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาครับมาแล้วครับ
ได้เลย จบ
เหมือนเห็นเลข
น้องถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายแล้ว
เหมือนเขาพรางตัวนะตรงนี้
โอ้ยเขาให้เลขเลยนี่พี่เขามันตั้งให้เลขแล้วนี่
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไหนเอา
นั่นเอาเลยถ่ายก่อนเลย นั่นแหละถ่ายก่อนถ่ายเยอะๆนั่นแหละเดี๋ยวจะจับดู
จับเลยพี่
ไม่ได้ถ่ายก่อนที่ถ่ายไว้ก่อน เมื่อกี้พี่มองเป็น717อะตอนที่ลืมกดอะ
เอ้ยตอนนี้เป็น47แล้ว
เหรอ
พี่ลองปิดดิปิดไฟที่
เออนั่นแหละ
471
เออ
เฮ้ยนี่471
อืม
เออเฮ้ยนี่ชัดเลยว่ะ
ชัดใช่ไหม
เออ
เออ
เป็นเลข47
เฮ้ยท่านผู้ชมน้องมาเกาะให้เห็นเลยอะเป็น 47
ใช่
471
ใช่บอกเอามึงอยากดูดูซะอะไรประมาณเนี้ย
เออเหมือนแบบมายืดตัวให้ดูเลยอะท่านผู้ชม
ใช่แล้วก็ไม่ต้องดูท้องกูแล้วอะไรป่ะ
เฮ้ยต้องดูสิดู
เอาต้องดูอีกเหรอ
เออจะดูใกล้ๆดูใกล้ๆเอาลงแล้ว
เป็น 47จริงๆโอ้ย
แต่เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ
เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเอานะ
เอาเลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าให้พี่เอจับก่อนต้องจุดก่อนหยุดก่อน
เอานะ ไม่ต้อง
จับเลยสิ
ถ่ายต่อเนื่องนะ มาแล้วนะครับขอจับน้อง
ถ่ายกด
พยายามเบาที่สุดอะ แล้วก็ปัด พวกอะไรนะ
ชมเดี๋ยวเราจะส่อง
เขาเบาๆนะ ตรงกลางเห็นมีเห็น10อะไรสักอย่างอะ
เห็นเลข0อยู่50
105หรือเปล่า เนี่ยเห็น10อยู่ตัวเดียวอะตรงกลางนะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยขอ
เห็นอยู่
970 702 หรือ 902
เออ70 เนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะเนี่ย 7นี่ไงเนี่ย
เออใช่ใช่
70
702หรือ902ไม่รู้
เห็น70ละ โอ้ย
อุ้ยตัวไม่ชัดนะ
แป๊บนึง อ๋ออย่าร้องไห้ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวจับตาเขา
ไม่ทำอะไร
เห็นอยู่แต่ว่าศูนย์อะไรไม่รู้
นี่770 แน่นอน
เนี่ยเลข 7ตัวเนี้ยเห็นไหม
7ใช่70แน่นอนแล้ว2อยู่ตรงไหนพี่
เนี่ยเลข2อยู่ริมนี้
ไม้ได้ไหมไม้ข้างล่างเนอะ
ดิ้นหนีอ่ะ
เออเห็นเลขอยู่
เออ
เอานิ้วมือออกหน่อย
700 02
นิ้วใครนิ้วนี้
นิ้วมือนู่นน่ะนู่นน่ะตัวแขน
นิ้วไหน
มัน 01อ่ะ
มือ แขนนู่นน่ะ
อ๋อ
701ป่ะพี่
9ตอนนี้เป็นเลข9ฝั่งนี้ตัวดำๆนี่นะเลข9
เขาออกแล้ว
เดี๋ยวนะ
จะทำยังไงให้น้องเขา พี่เนี่ย
มันต้องจับตัว
ติดให้หน่อยตอนเนี้ยนั่นแหละ นั่นแหละ เปิดพลาสติกฝั่งนี้ด้วยเนี่ยเปิดพลาสติกฝั่งนี้ด้วยนั่นแหละ
มันต้องจับตรงเอวอ่ะ เอวจับเอวอ่ะ
เออระวังฉี่นะ
จับเอวต้องจับเอว
ก็ไม่อยากจะให้ทำให้เขาเจ็บไง
เออนั่นแหละจับตรงเอวไว้
เออ
เอาละ อะไรลูก ขอแป๊บเดียว
เออเนี่ยนั่นแหละ
เออ 701
70
7
เฮ้ยแต่ตรงดำๆมันไม่รู้เลขอะไรนะตรงคออ่ะเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน
70 70 708เหรอ
ขอนับ1 ถึง 100พอ
702หรือ 70อะไร
เหมือน 702อย่าเพิ่งใจเย็นๆท่านผู้ชมลองดูนะครับผมเห็นเหมือนเลข7
ดู
มันอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ใช่เขาก็รำคาญเขานั่นแหละ
เอามือฝั่งนู้นเอาขึ้นหน่อย อันนี้ตัวนี้เหมือนตัวเก่าเอ้ยไม่ใช่ตัวเก่าตัวก่อนหน้านู้นอ่ะ
เหมือนตัววันแรกตัววันแรก
เออมันตัวแรกๆนู้นอ่ะ
เพราะตัวนั้นใหญ่กว่านี้
ใช่
จำได้ที่คอ
เนี่ยเลขอยู่ตรงคอเนี่ย
เออ
เลขมันไม่
ตาแป๊วตาแป๊วเลยวันนี้
ทำอย่างนี้หน่อยดิ เนี่ยเหมือนเลข7อยู่เนี่ยดำๆเนี่ย70
70ใช่ก็นี่ก็เห็นเป็น70แต่ว่าตัว
แต่ตอนแรกเห็นตอนแรกอะที่มองอะคือ 702เฮ้ย
อุ้ยเขาพองตัวเขาพองตัว เขาพองตัวเขาพองตัวเอาจะถ่าย
เฮ้ย
ดูนี่7เนี่ย7ชัดเลย70ชัด แล้วตัวสุดท้าย
ที่ในท้องเนี่ยนะ70เนี่ย 70
70ชัด แต่ตัวสุดท้ายแหละคือเลขอะไร
ออกเห็นเลข 3นะเออ
3
ใช่
มัน
เหมือนเลข
703
703 นะ
3
ตรงกันนะ703
ที่ท้องตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเป็น70แต่อันนี้มันเลข3
เออ
เฮ้ย
เออมันเหมือนเลข 3
เขาพยายามพองตัวให้จะหลุดจากพี่ไง
ตรงเนี้ยเหมือนเลข3ตรงเฮ้ยมันสักๆดีเนาะ
ใช่ใช่เลข 3
จับกลัวมากเลย
ดูมันสักๆเดี๋ยว
อ่ะพอยังจะปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลย 703
ก่อนสิยัง ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวแป๊บนึงขอแป๊บนึง ไม่ได้ทรมานสัตว์นะท่านผู้ชมนะแต่จะลองก่อน
เมื่อกี้บอกเขาว่าจะนับ1 ถึง 100พอ
อันนี้ก็เหมือนเห็นเลข71 นะนี่เลข7อันนี้เลข1
10
เออ
703ค่อนข้างชัด
ใช่73ชัดอยู่
แต่ตะมอนตอนแรกเป็น702นะ
อืม
เฮ้ยมีอึ่งเลย
อ่ะจะปล่อยแล้วนะครับ
ปล่อยเลย
เสร็จมาถ่ายรูปไปอุ๊บ ขอบคุณหน้าขอบคุณมากพี่คังคก
โอเค
โอเคปล่อยแล้วอ่ะไป
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่าตัวตรงหลังเขาเมื่อกี้ที่เขายืดตัว
มี
4774ใช่ไหม
ชัดมากเลย
ใช่ 47
ใช่
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับต้นไม้กัน
47 ต้นไม้
เนาะไป
หาเลขกับต้นไม้กัน
ไปขอโชคกับต้นไม้กันนะฮะ
อย่าไปนี่
เดี๋ยวหาเลขต้นไม้
เริ่มว่าเอาไฟหลบหน่อย
อ๋อพี่มง เป็น79อ่ะพี่ น่ะ 9อยู่ข้างบนแล้วก็ 7เนี่ย
โอ้ยพี่เอ็ด
ฮะ
ดูงี้ดูกล้องผมที่เป็น889เลย
เหรอ
นี่ สองตัวบนนี้นี่
อืม
เห็นไหม8กับ9เลย
ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม8กับ9เลยชัดๆเลย
115
นี่ออกเห็นไหมนี่ ใช่ไหม9กับ7
นี่นะครับท่านผู้ชมผมเห็นจุดนี้นะครับนี่เป็น8กับ
นี่
97
9นะ
7กับ9 ใช่ไหม
ขึ้นมาชัดเลยนะ 8 9
ลองดูเดี๋ยวลองดูนะ
ตัวดำๆใช่ไหม
นี่ เลขอะไร
ตัวดำๆใช่ไหมเลข 7ใช่แต่ที่ก็9
ใช่ นี่ ฮะ
อ๋อนั่นเลข9 ใช่
9 เหรอ7กับ9พี่ลองดูแล้ว
เห็นอยู่
แต่ผมจะพยายามหาอีกตัวแล้วเนี่ย
ก็ตรงนี้นะที่องค์ได้ตะขอนี่นะท่านผู้ชม7ตัวนี้
790พี่ ฝั่งนู้นมีศูนย์อีกเลขนึง
5
ลองเอาไฟมาให้ นี่ชัดเลย89เห็นไหม
อืม ลมพัด
อองมาชี้ให้หน่อย
อ่ะ
อองชี้ให้หน่อย89ตรงนี้เห็นไหม
นี่ไม้นี่ไม้นี่ไม้
เนี่ย8กับ9เห็นปะ เนี่ยท่านผู้ชม ขาวๆเห็นปะ
นี่เหรอ
ลงอีกลงมาตรงนี้ลงมาลงมา นี่ชี้ตรงดูปลายนิ้วพี่ชี้ไป
อ๋อนี่ 89นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นไหมชัดเลย
อ๋อใช่นี่ 89
โอ้ใช่สีขาว
มันขึ้นมาแบบชัดๆเลยอะท่านผู้ชม
เป็นตัวขาว
87ป่ะพี่
ไม่รู้แต่ว่ามองในกล้องเป็น89นะ
ตัวผมเป็นตัวดำตัวนี้เป็นตัวขาว
ตัวเนี้ยขาวเลยอะขึ้นมาเป็นสีเป็น89 ชัดๆเลย
อืมขาว เป็น 89ชัดใช่ใช่
นี่เนาะ
ใช่เออ
ชัดมาก
เลข 8เลข9
89เป็นตัวขาวเลยเอาละครับมีตัวขาวมีตัวขาวกับตัวดำให้เลือกนะครับ
อุ้ยเอส ตรงนี้ชัดมาก
ไอ้
ไหนกัน
ไหน
709นี่
โอ้ยนี่ไง
มาดูฝั่งนี้ เห็นไหม3ตัว
อ๋อนี่709
709
ไหนชัดไหม
ชัด
ชี้ใหม่เอา
709 7ใช่ไหม09ใช่ไหม ตัวนี้เลข 7ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
09แต่ว่า89พี่มองมันเนี่ย
อัน
ครับ
อันนี้มันตรงกับเลขเมื่อกี้ผมไงผมก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้น แต่ว่า89ผมตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นตัวสีขาวไง
เอ๊ะพี่อยู่ตรงนี้แล้วมันมองไม่เห็น9อ่ะ
097ตัวนี้
อ๋อแต่นั่นอ่ะ
อองเห็นได้นี่นะแต่ว่าพี่เห็นนี่นะ 709แต่อองเห็นเลข097
ใช่709ใช่ วันนี้อย่างนี้ก็ชัดอยู่นะ
097แบบนี้ใช่ไหม
เอาชี้ของพี่709
709 0 9 709
709นะครับท่านผู้ชม นี่ไงชัดถ้าใส่ไฟสีม่วงเข้าไปมันจะชัดไหมครับ
อุ้ยอะไรวะ
เม็ดนี่แหละเออ
ออเมต้นยาว
เม็ดนกยุงอ่ะเม็ดหางนกยุงอ่ะนี่ไงตามโคนหล่นระบาดเลย
9 1 709
เออนี่ไง
ลูกเขาจะตกใส่หัว
อุ้ยหล่นอีกแล้ว
อ๋อลูกใช่ไหมเม็ดหางนกยุงใช่ไหม
พี่เลย ไม่ทันรถยุงใช่
ไม่คูณ
ไม่ใช่คูณเหรอ
ต้นคูณนู่นหล่นจากฝั่งนู้นข้างหลังเอ็ด
คูณ
หล่นมา
อ๋อต้นคูณอยู่ข้างหลัง
ตกใจมากท่านผู้ชม ได้โชคแน่
ได้แน่นอน
อ๋อเนี่ยครับอ๋อข้างหลังเราเป็นต้นคูณ
กิ่งมันมาทางนี้นะ
กิ่งมันโน้มมาตรงนี้
ต่อข้างบนนี่ได้13
เฮ้ย6 7ออกไปแล้วอะ
87
ฮะ
87
เอาล้มลงไปเอานอนลงไปเลย
ถ่ายก่อนนะก็จะเพิ่งลบ
ยัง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 
มันยังไม่หมดไงเอานอนลงไปเลยได้ไหม
ยังยังยัง
ไฟธรรมดาได้ไหม8
6
87นะ
8 7
6
8 7
อองเห็น87
8
แต่ข้างบนสุดอะเลขอะไร เห็นไหม
8 7
เห็นกันไหม เดี๋ยวเอาปิดไฟ
ท่านผู้ชมเห็นเป็น8หรือเป็น6
เห็นไหม
8
87นะ
ถ้าผมมองเป็น6
6ก็ได้นะ
67 76จะออกอีกเหรอ
เอานอนลงได้ไหม
ข้างล่างยังไม่ออกนะ
เอาข้างหลังออกให้หน่อย
อ๋อโอเค6นะ6แน่นอน
6
รอตัวสุดท้าย
6อะไร6 7เหรอ
6 7อะไร
671
ไม่มั่นใจ
ตอนนี้ได้แค่6กับ7
ดูสุดท้ายน่าจะมีอีก
อ้าวถ้าไม่มีก็
ออกไปแล้วหวยออกไปแล้ว
ข้างบน 0
ฮะ
เลขข้างบนนั้นตุกเด็ก
ก็670ไปไงเหรอ
670นี่
น่าจะมีอ่ะพี่ว่าน่าจะมี
ข้างล่างไม่มีแล้ว
หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ
ข้างบนมันหลุดไปแล้วไง
มันหล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว
มันหล่นไปเหรอ
หักไปมั้งมันไม่เห็นมาปุ๊บมามีแต่67
เออ เฮ้ยอาจจะเป็น6 1ก็ได้เนี่ย มันก็ไม่7มันก็ไม่เต็ม7นะ มันคล้ายๆ1อยู่นะ
แต่มันเฉียงไปฝั่งนู้นนะ
มันมีลักษณะคล้ายเป็น1เหมือนกัน
รอดูตัวสุดท้าย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วหมด
อย่าเพิ่งนะโอเค
ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ บริเวณของเรือนพี่วลียากุและลูกที่นี่ก็จะได้เลขประมาณนี้เนาะทางเลขธูป ซึ่งให้มา2ตัวแต่2ตัวที่แบบเยอะมาก แล้วก็เลขตรงพญาคางคกสีทองแล้วก็ต้นไม้เนาะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลขตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขพี่วลียากุเนาะ เพื่อที่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในงวดนี้ก็เชิญได้เลยถ้าถูกหรือว่าตรงหรือว่าได้ก็อย่าลืมมาทำบุญนะครับที่วัดกำพร้าเนาะวัดกำพร้าจังหวัดสมุทรสาครเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องบ่าวเอสคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองเนาะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชครับลาภโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วมาทำบุญกันนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราลาไปกับ ศาล เรือนพี่วัลลียากุและลูกนะครับบ๊ายบายไปแล้วพี่ ขอบคุณนะครับ